แอปพลิเคชัน Clubhouse ตอนนี้ฮอตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่แอปที่คนทั่วไปโหลดได้ ยังไม่เหมือน Facebook Twitter ที่คนทั่วไปใช้ แต่ Clubhouse เนี่ยร้อนแรงนะครับ เพราะว่าเป็นแอปซึ่งต่อให้ใช้ได้เฉพาะคนซึ่งไม่ได้ใช้ Android นะครับ แต่คนดังๆใช้เยอะในระดับโลกอีลอน มัสก์ก็ใช้นะครับ ในเมืองไทยดังๆป๋าเต็ดก็ใช้ บอยโกสิยพงศ์ก็ใช้ ธนาธรก็ใช้ปิยบุตรก็ใช้ปวินก็ใช้นะครับ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมันมีความเคลื่อนไหวของคนที่โด่งดังนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบเขาในแง่การเมืองก็ตามเนี่ยนะครับ มีการคุยผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse นะครับ บางห้องเนี่ยนะครับแอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยเขาคุยได้ครั้งละ หกพัน นะครับ บางห้องเนี่ยนัดคุย หกพัน มันเต็มห้องนะครับ แล้วต้องเปิดห้องใหม่ เอาสัญญาณภาพจากห้องเก่าเนี่ยไปเปิดในอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วบังเอิญมันเหมือนกับมีการคุยเรื่องการเมืองเกิดขึ้น ผมพูดได้แค่นี้เพราะผมไม่ได้เป็นคนฟัง แต่ผมรู้ว่ามีคนฟังเยอะนะครับ แล้วเป็นคุยเรื่องการเมืองที่ดุดันนะครับ เข้มข้นนะครับ ขณะเดียวกันผู้ใช้แอปพลิเคชันนี้คนอื่นๆ ก็มีการคุยเรื่องธุรกิจอะไรก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นของปาเต้เนี่ยก็คุยปาเต้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เปิดห้องห้องหนึ่งนะครับใน Clubhouse ใช้ชื่อว่าห้องนั่งเฉยๆ ไม่พูดอะไรเลยนะครับ คนก็กดฟังการไม่พูดอะไรเลย ซึ่งปาเต้เป็นคนเปิดห้องนี้ก็ไม่พูดอะไรเลย แล้วคนก็ฟังกันไป ผมก็ไม่รู้ฟังอะไรนะครับ เหมือนกับรอว่าจะพูดอะไร มีบอยโกสิยพงษ์มีวุฒดงวุฒดี้ฟังกันสนุกสนาน แต่ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะครับ เป็นบรรยากาศของแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกำลังร้อนแรงนะครับ แล้วมันก็เกิดสัญญาณฟ้าผ่าเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนได้ เพราะว่าบีพุทธิพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีซึ่งควรจะเป็นคนที่สนับสนุนการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าถ้า Clubhouse ถูกใช้ในเรื่องการเมือง พร้อมจะดำเนินคดีกับผู้ใช้ Clubhouse ทันที เริ่มจะทำแท้ง Clubhouse อีกแล้ว เดี๋ยวคุยกันต่อในรายการครับ คุยกันถึงเรื่องแอปพลิเคชันฮอตตอนนี้นะครับ Clubhouse นะครับมีการแพร่หลายนะครับ มีการใช้กันอย่างกว้างขวางแล้วนะครับ แล้วหลายคนก็มองว่าในตอนนี้แอปพลิเคชันอย่าง Clubhouse นั้นจะมาแรงแซงทางโค้ง ปาดหน้า Twitter บทขยี้ Facebook พิฆาต ไอ จี ทลาย TikTok นะครับ ประเมินกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า Clubhouse เนี่ยเป็นเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะคนซึ่งไม่ได้ใช้ Android นะครับ แต่ว่าในการใช้เนี่ยมันสามารถให้ให้คนเนี่ยนะครับเข้าไปฟังห้องต่างๆ บางห้องเนี่ยนะครับก็จะมีคนดังมาเปิดเป็นคุยเรื่องหนัง บางคนคุยเรื่องธุรกิจ บางคนคุยเรื่องการเมืองนะครับ แล้วคนดังๆมาคุยเนี่ยใครๆก็อยากฟัง ยิ่งเป็นการคุยแบบไม่ต้องผ่านตัวกลาง ไม่ต้องผ่านสื่อ อย่างเช่น เมื่อคืนนี้ธนาธรปิยบุตรก็มาคุยนะครับ คนก็อยากฟังปิยบุตรธนาธรคุยแบบไม่ต้องผ่านสื่อนะครับ มากันหมดนะครับ แล้วปรากฏว่าขณะที่ Clubhouse กำลังร้อนแรงเนี่ยรัฐมนตรีบีพุทธิพงศ์กินยาผิดซองไม่หรือไม่ไม่ทราบเนี่ยนะครับ หรืออยากสร้างซีนหรือไม่ไม่ทราบออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่าการใช้ Clubhouse นั้นถ้า มีการใช้อย่างไม่ระมัดระวังนะครับมีการใช้ในทางที่ผิดมีการละเมิดหรือสร้างความเสียหายนั้นก็ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายตามพรบคอมพิวเตอร์สองห้าหกสามรวมทั้งกฎหมายอื่นๆโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนั้นมีความพร้อมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันทีเช่นเดียวกับที่เคยตรวจสอบการใช้โซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับดังนั้น สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ Clubhouse ร้อนแรงแต่รัฐบาลร้อนแรงยิ่งกว่าเพราะขู่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่ใช้ Clubhouse นะครับคุยเรื่องซึ่งรัฐบาลถือว่าบิดเบือนถือว่าสร้างความเสียหายและอาจจะนำไปสู่การกระทำที่ผิดกฎหมายได้เป็นสัญญาณไม่ค่อยดีของสิทธิเสรีภาพในประเทศไทยนะครับโทรศัพท์เราเองแอปเราเองเงินเราเองค่าเน็ตเราเองแต่รัฐบาลทะลึ่งอยากจะมาดำเนินคดีกับเราสอดส่องเรื่องที่เราคุยนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆของเราเองนะครับนี่คือสัญญาณของความไม่เป็นประชาธิปไตยที่ยังคงคืบหน้าในประเทศไทยนะครับวันนี้มีการดำเนินคดีมีความคืบหน้าของคดีของกลุ่มนักศึกษาของกลุ่มคณะราษฎรนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ได้รายงานให้ผู้ชมฟังไปในช่วงปลายรายการนะครับว่า รุ้งปนัสยาไม้พานุพงศ์นะครับครูใหญ่รวมทั้งกลุ่มเด็กๆจุฬาเด็กๆธรรมศาสตร์ซึ่งไปปราศัยไม่ว่าจะเป็นกรณีหมุดคณะราษฎรนะครับหรือกรณีสถานทูตเยอรมันนั้น ตำรวจเอาไปส่งอัยการนะครับแล้วมีความกังวลว่าเด็กทั้งหมดอาจจะถูกขังเข้าคุกคล้ายๆกับสิ่งที่เพนกวินโดนอานนท์นำพาโดนสมยศพฤกษาเกษมสุขโดนหมอลำแบงค์โดนนั่นก็คือขอขังระหว่างพิจารณาคดีนะครับศาลยังไม่เปิดพิจารณาคดีนัดแรกแต่ขอขังไปเลยแล้วศาลยังไม่บอกว่าจะพิจารณาคดีนัดที่สองเมื่อไหร่ก็ขอขังต่อแล้วยังไม่รู้ว่าจะพิจารณาคดีนัดที่สามเมื่อไหร่ก็ขอขังต่อเรียกได้ว่าขอขังไปเรื่อยๆจนกว่าจะพิจารณาคดีเสร็จนะครับนั่นคือขังฟรีขังยาวปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็มีมวลชนหลายกลุ่มนะครับไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดที่ถนนรัชดานะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปนะครับที่เรื่องของสถานทูตเยอรมันปรากฏว่าคดีพลิกนะครับเนี่ยตอนเช้าบรรยากาศเป็นแบบนี้ทุกคนรวมทั้งลุงเองคิดว่าติดคุกแน่ๆเพื่อนๆไปกอดให้กำลังใจกันนะครับผมดูก็น้ำตาคลอด้วยความคับแค้นใจเพราะว่าเด็กอายุยี่สิบเด็กอายุยี่สิบเอ็ดนั้น เรียกร้องประชาธิปไตยไม่ควรจะต้องถูกจับยัดคุกและเป็นการจับยัดคุกโดยที่คดีนัดแรกยังไม่พิจารณานะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเจ้าของบ่อนระยองเนี่ยโดนจับได้ประกันทันทีส่วนคนเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยคดีนัดแรกยังไม่พิจารณาเนี่ยจะขังกันแล้วเนี่ยเอากันอย่างนั้นเลยหรือนะครับปรากฏว่าวันนี้ไม่รู้อะไรดลใจนะครับ อัยการบอกว่าขอเลื่อนการฟังคำสั่งฟ้องไปก่อนนะครับไปเป็นวันที่แปดนะครับไปเป็นวันที่แปดมีนาคมดังนั้นวันนี้คดีพลิกไม่มีการขังนะครับแต่นอกจากจะไม่มีการขังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่กรณีไม้นะครับกรณีรุ้งแล้วเนี่ยนะครับมีการสัมภาษณ์นักศึกษามีการสัมภาษณ์ กลุ่มราษฎรนะครับเรื่องของการชุมนุมนะครับซึ่งวันนี้จริงๆก็ต้องจับตาด้วยนะครับว่าไผ่ดาวดินจะโดนจับหรือเปล่านะครับไผ่ดาวดินเนี่ยวันนี้อัยการให้ไปหาไผ่ไม่ไปนะครับไผ่เดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตยต่อจากโคราชเข้ากรุงเทพเนี่ยวันนี้ไม่รู้ไผ่เดินถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องลุ้นว่าไผ่จะโดนจับกันต่ออีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ผู้สื่อข่าวพยายามถามเด็กๆนะครับพยายามถามรุ้งพยายามถามไม้ว่าตกลงเนี่ยจะมีการชุมนุมนอกสภาอีกหรือเปล่านะครับตกลงจะมีการชุมนุมนะครับวันที่ ยี่สิบ หรือเปล่านะครับรุ้งปนัสยาไม้พานุพงศ์และไม้ซึ่งหายไปนานเนี่ยนะครับยืนยันชุมนุมต่อแน่นอนแล้วก็ยืนยันว่าชุมนุมเมื่อไหร่ประชาชนมาเหมือนเดิมไม่มีความเชื่อว่าประชาชนจะน้อยลงแต่อย่างใดลองฟังลุงฟังไม้และฟังไม้พูดถึงเรื่องการชุมนุมนอกสภาครับ
ถามเรื่องเอ่อการนัดหมายในส่วนของการอภิปรายนอกสภาค่ะวันที่เก้าเช้าเราได้มีการชี้แจงไปหรือยัง
อ๋อ
ที่จะมีการนัดเคลื่อนไหวในการชุมนุม ระนาบเดียวกับการประชุมสภาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีการนัดชุมนุมนะคะ นัดชุมนุมเพื่อ เอ่อ อภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาค่ะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะคิดว่า คิดว่าน่าจะมีสองวันนะคะ ที่เรา ที่เราจะไปกันก็คือวันก่อนโหวตแล้วก็วันโหวตนะคะ แต่ว่าสถานที่เนี่ย เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขอแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แต่ว่าแจ้งเป็นวันล่วงหน้าไปก่อนว่า วันก่อน วันก่อนโหวตกับวันโหวตเนี่ย คือแน่ๆที่เราจะนัดกันอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภานะคะ
เก้าแล้วก็ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นการนัดหมายเพื่อการจัดการชุมนุมครั้งใหญ่เลยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ระบุสถาน
ใช่ค่ะ ยังไม่ระบุสถานที่ค่ะ
ใช่
แล้วเมื่อวานเป็นไงคะได้ติดตามการอภิปรายเมื่อวานนี้วันแรก
ได้ติดตามบ้างค่ะ ก็ประท้วงกันนาวเนาะ
เฮ้ยไอ้นักโทษนั่งลง
คือ ไอ้นักโทษนั่งลง คือ คืออย่างนี้ค่ะ เรา เราให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ควรให้สิทธิ์แก่ทุกคนในการพูดอย่างเต็มที่เนาะ ไม่ใช่มีการประท้วง ประท้วงป่วนเพื่อขัดขวางการพูดอภิปรายกัน การเคลื่อนไหวของเรามันยังไม่ถึงจุดจบ มันยังไม่ถึงจุดต่ำสุด มันยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ มันจะมีการชุมนุมต่อไปเรื่อยๆ คนก็ยังเรียกร้องที่จะออกมาอยู่ เพราะว่าข้อเรียกร้องของเรายังไม่สำเร็จ เรามีการตั้งทีมสันติวิธีนะคะ ทีมสันติวิธีหมายถึงคนที่ เอ่อ คอยให้ข้อมูลคนเนาะว่าสันติวิธีคืออะไร
ใช่
มีวิธีการไหนบ้างที่มัน ที่มันอยู่ในกรอบของสันติวิธี หรืออะไรที่มันเกินกรอบของสันติวิธีไปแล้ว ทีมชุดนี้ค่ะจะเป็น จะเป็นผู้เหมือน เหมือนผู้ปฏิบัติการเนาะ แล้วก็เป็นเหมือนคนทำตัวอย่างให้ดูว่าอะไรคือสันติวิธีอะไรคือไม่ใช่นะคะ
ครับในส่วนของการเคลื่อนไหวในวันที่ ยี่สิบ ที่จะมีการนัดรวมกันเนี่ยครับอ่าในตรงจุดนี้เนี่ยครับหลังจากที่มีการรับอ่าทางอัยการนัดทั้งเมื่อช่วงเช้าที่อัยการสูงสุดแล้วก็ที่นี่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบ จะมีผลกระทบอะไรกับการเคลื่อนไหวในวันนั้นไหมครับ
ส่วนตัวหนูมองว่าเอ่อการนัดพบอัยการหรือว่าคดีต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะไม่ได้มีผลต่อการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็เห็นได้จากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าไม่ว่าจะมีการดำเนินคดีอย่างไรขั้นตอนไปถึงไหนหรือว่าจะมีการจับกุมหรือการขังขนาดไหน ก็ไม่กระทบต่อการเคลื่อนไหวอยู่ดี เพราะฉะนั้น ส่วนตัวหนูเองหนูมองว่าในวันที่ ยี่สิบ นี้ก็เรายังคงได้เห็นพลังของประชาชนแน่นอนค่ะ
คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับต้องมาจับตามองกันต่อไปนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมนอกสภานั้นจะชุมนุมวันไหนรุ้งบอกแล้วนะครับว่าชุมนุมวันโหวตนะครับท่านต้องจับตาว่าวันโหวตนัดหมายที่ไหนเวลาใดเช่นเดียวกับวันการชุมนุมวันที่ ยี่สิบ ต้องจับตานะครับว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนหรือไม่อย่างไรกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี Website วอยซ์ ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทรทัศน์ช่อง เจ็ดสิบห้า และแอปพลิเคชัน Twitch ครับสวัสดีครับ